BMW X สี่ สองพันสิบเก้า ไปดูกัน สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ที ที Premium Car ครับ ศูนย์ของเรารับเพจขายรถยุโรปมือ สอง รถพรีเมียม การันตีด้วยการปิดดีลมาแล้วกว่า หนึ่งพัน คัน ดีลดีต้องที่นี่เลยครับ ที ที Premium Car ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมรถยนต์ เอส ยู วี Coupe คันหนึ่งนะ ซึ่งถือว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ฮอตฮิตสำหรับคนไทยในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะ คันนี้เลย BMW X สี่ สองศูนย์ ดี X-Drive คุณผู้ชม M Sport ด้วยคันนี้นะฮะ คันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถยนต์ BMW X สี่ ของเราเนี่ยนะฮะมันมีไอ้ความตกแต่งแบบ M Sport มันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงที่ด้านหน้ารถนะคุณผู้ชมนะ ด้านหน้ารถเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของตัว body อะไรต่างๆนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูแบบยาวๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ อ่าเดี๋ยวตรงกันชนเริ่มจากกันชนก่อนนะฮะกันชนด้านล่างของเขานะคุณผู้ชมนะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบ M Sport ถามว่ามันดูยังไงว่าเป็น M Sport เนี่ยตรงเนี้ยตรงชายกันชนด้านล่างของเขาเนี่ยเราจะเป็นลักษณะการตกแต่งที่แบบเฮ้ยมันดูมีมิติ มันดูมีความแบบคมอ่ะแล้วเวลาแบบขับในท้องถนนนะมันจะทำให้รถมันลักษณะมันดูเตี้ยเนาะก็ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนั่นเองตรงแถบป้ายทะเบียนตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นการตัดด้วยสีดำที่เป็น high gloss นะก็จะทำให้รถคันนี้มันดูดุดันมีความสปอร์ตนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวต่อมานะครับความสปอร์ตยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มันก็จะมีในเรื่องของตัวกระจังหน้า กระจังหน้าของ BMW X สี่ คันนี้นะ ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำ high gloss ทั้งหมดเลย แถมกับตัวด้านฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีของ M M Performance เนาะมันก็จะมีการตัดสีน้ำเงินสีแดงอะไรตรงเนี้ยนะฮะที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ สีมันก็จะดูแบบโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงในเรื่องของไฟหน้านะคุณผู้ชมนะ ไฟหน้าของเขานะครับ BMW X สี่ สองศูนย์ ดี คันนี้นะ เขาให้ไฟหน้าที่เป็น BMW Adaptive แอล อี ดี เนาะก็ตัวในเรื่องของไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีอ่าเป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะนิดนึง เวลาเราอ่าเราขับรถไปในเวลากลางคืนเนี่ยหมุนพวงมาลัยซ้ายหมุนพวงมาลัยขวาเนี่ยในขณะที่รถมีความเร็วเนาะพวงมาลัยมันจะสาดซ้ายสาดขวาตามนะครับรวมถึงจะมีการปรับระดับไฟหน้าเนี่ยให้เป็นอัตโนมัติได้ด้วยนะ แล้วก็ บี เอ็ม เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ยังเป็นกิมมิคของเขานั่นเองก็คือตัวในเรื่องของไฟ Daytime Running Light นะคุณผู้ชมเขาก็จะทำลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆวงแหวนนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามอ่า generation ทุกยุคทุกสมัยของ BMW ก็จะมีการใส่กิมมิคของตัวไฟให้มันดูแบบมีความโดดเด่นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างรถนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะด้านนี้เลย นะครับล้อแม็กคุณผู้ชมล้อแม็กของเขานะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็จะถ้าเห็นจากหลายๆรุ่นเนาะ บี เอ็ม เขาก็จะใช้แม็กลักษณะที่เป็นลาย M M Sport แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นลายอ่า Twin Multi Spoke เนาะก็จะเป็นห้าก้านคู่แบบนี้นะครับก็เวลา ขับไปกลางกาเขาเรียกว่าขับเนาะเวลาเราหมุนล้อเนี่ยมันก็จะมีคันการวนล้อที่แบบค่อนข้างจะสวยค่อนข้างจะเท่นะแล้วก็โดดเด่นและไอ้ตัวตา M ตรงนี้มันก็จะหมุนติ้ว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 เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยรถคันนี้มันมีความสปอร์ตนั่นเองนะครับอันนี้ส่วนตัวนี้เห็นว่ามันชอบนะโอเคนะครับอ่ะต่อมานะครับด้านด้านข้างรถนะครับก็เวลาความเป็น M เนาะเขาก็จะมีติดสติกเกอร์ติดสัญลักษณ์ตรงนี้ที่เป็นเขียนว่า M แล้วก็จะเป็นตัวตาอีกสามสีตรงนี้ที่เราเห็นชัดเจนเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคีบในเรื่องของตัว M Sport มันก็จะใส่ตรงคีบตรงนี้ไปช่องระบายอากาศนะครับให้มันรู้สึกว่ารถคันนี้มีความหล่อมีความลงตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรง shoulder line นะครับตรง shoulder line ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างรุ่นนี้นะเขาแต่งในเรื่องของตัว Kevlar คาร์บอนนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ากระจกมองข้างแบบมีเขานี่นี่มันจะมียื่นๆออกมาแบบนี้เหมือนเขาเลยเห็นไหมฮะอ่าเฮ้ยมันเท่นะเวลามันตัดกับสีรถที่เป็นสีขาวเนี่ยมันทำให้ตัวกระจกมองข้างมันดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถนะครับด้านข้างตัวรถนะฮะก็สังเกตได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี Coupe เนี่ยมันก็แน่นอนเนาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีความสปอร์ตนะตรงเนี้ยมันก็จะท้ายลาดลงมาให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยเออมันไม่ใช่ เอส ยู วี ปกติมันคือ เอส ยู วี Coupe มันคือรถสปอร์ตมันไม่ใช่ เอส ยู วี เฉยๆนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่าท้ายมันก็จะลาดลงมานั่นเองนะครับส่วน ความเป็น M Sport ก็ไม่ได้หมดเท่านี้นะครับในเรื่องของตัวขอบกระจกต่างๆนะครับตรงนี้เขาก็จะตกแต่งไปด้วยสีดำที่เป็น High Gloss นะครับก็มันก็จะทำให้มันเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความเท่ของรถคันนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็สำหรับด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังจุดด้านหลังเนี่ยมันจะมีจุดโดดเด่นอันนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ อ่าเห็นอะไรไหม นี่เลยนี่ไอ้ตรงเนี้ยมันหลายคนก็จะงงว่ามันคืออะไรนะฮะคันนี้เนี่ยมันถูกติดตั้งในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าตัวตัวลากจูงเนาะตัวลากจูงตรงนี้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าหรือว่าฮุกนั่นเองเวลาหลายหลายคนเนี่ยเวลาไปเที่ยวอ่าต่างจังหวัดบางทีก็อยากจะขนเรือพวกเรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสามารถที่จะต่อพ่วงตัวรถได้นะครับก็เท่ๆนะคุณผู้ชมเนาะเวลาไปต่างจังหวัดไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ลากเรือลากไอ้ตัวรถทรัคอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันก็จะสามารถ พาไปได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็มีติดตั้งให้ได้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงของตรง body รถกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงที่ตัวกันชนด้านล่างนะครับกันชนด้านล่างนะครับสังเกตว่าตัวนี้ก็จะมี diffuser นะครับทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ตแล้วก็ตกแต่งด้วยท่อคู่นะครับท่อคู่ของเขาตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยอ่าเอาตัว Kevlar เนี่ยมาใส่นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมันมีความเออมันมีความเท่นะท่อมีความแบบดุดันลงตัวนั่นเองนะครับสังเกตว่าปลายท่อไอเสียเนี่ยมันก็จะมีแบบการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะฮะตรงนี้จะมี ducktail ที่เป็น Kevlar คาร์บอนคุณผู้ชมโอ้โห นอกจากมันเป็น เอส ยู วี แล้วยังมีความเท่ด้วยเขาก็ใส่ตรงนี้มาให้มันดูแบบมีความแบบเออมันมีความ shape มันมีความลงตัวนั่นเองเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตรงนี้เลย Kevlar คาร์บอนนะก็บอกเลยว่าโอ้รถคันนี้แต่งเท่มากชอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่เรื่องของไฟนะครับไฟท้ายของ เอ็กซ์ สี่ เนี่ยจะโดดเด่นมากสังเกตว่าเขาจะเป็นการตกแต่งแบบ แอล อี ดี Fiber Optic ที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ทั้งแถบจนมาถึงกันชนหลังเลยนะครับ อ่าถึงถึงฝากระโปรงหลังตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างเด่นกว่าหลายๆรุ่นเลยเพราะว่าเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไฟเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับคุณเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะไฟเลี้ยวตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นแถบยาวลงมาอย่างนี้ก็จะเป็น fiber optic เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวกลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะโดดเด่นเห็นชัดเลยเวลาเปิดไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าใครไม่เห็นนะเห็นชัดเจนเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะยาวๆแบบนี้เออใช่มากเลยอะที่ผมชอบนะผมชอบ เอ็กซ์ สี่ มากนะครับด้วยความว่าการตกแต่งเขาแบบมันเป็นลักษณะ เอส ยู วี และ coupe ไปด้วยนะฮะอันนี้คือเท่จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงหลังกันดีกว่านะฮะเปิดฝากระโปรงหลังรุ่นที่เป็น เอส ยู วี Coupe นะครับมันจะมีตัวเปิดฝากระโปรงหลังที่แปลกไม่เหมือนใครนะฮะก็กดจากตรงนี้เลยสังเกตว่าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้กดข้างบนเลยปึ้ง โอ้โหเปิดประตูฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้เขาก็จะมีปุ่มสำหรับในการใช้งานเพื่อปิดและเปิดฝากระโปรงท้ายนั่นเองอยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนปุ่มนี้จะเป็นฟังก์ชันสำหรับในการล็อกรถเวลาเราขนของมาต้องการจะล็อกรถก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็ทำงานเป็น full function ไปเลยกดล็อกล็อกล็อกฝากระโปรงท้ายปิดไปเลยนั่นเองนะครับด้านนี้ก็ สำหรับตัวฝากระโปรงหลังจะมีประมาณนี้แล้วก็อีกที่สำคัญรุ่นนี้มันจะมีระบบอ่าเขาเรียกว่า contactless opening of the tailgate ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาจะตั้งชื่อแบบนี้ก็คือการเตะฝาท้ายเพื่อเพื่อให้เอาเท้าเนี่ยเข้าไปเตะเปิดปิดนั่นเองก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรยาวเนาะก็ง่ายๆเลยฮะก็เข้าไปแบบนี้ นะครับเห็นไหมฮะ ก็สามารถเตะเข้าไปด้านข้างๆตรงเนี้ยแล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดได้นะครับก็อย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่า เตะไม่โดนนะครับเตะไม่โดนก็เตะใหม่นะครับมันก็จะเป็นการเปิดและปิดเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูก่อน เวลาเปิดฝากระโปรงหน้า บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้นะมันต้องเหมือนดึงสองรอบนะครับเพื่อในการเปิดสลักล็อกเนาะอ่า โอ้โห อันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลในยุคใหม่นะคุณผู้ชมถ้าถ้าใครได้มามีโอกาสมาอยู่กับผมนะจะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลจริงหรือเปล่าเสียงเบามากเสียงเงียบมากเพราะปกติแล้วเราจะกังวลว่าเอ้ยดีเซลเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยมันดังมันต้องแบบโอ้ยดังเป็นรถกระบะแน่ๆเลยเสียงมันต้องน่าเกลียดแน่เลยไม่เลยคันนี้เป็นเสียงเงียบมากเพราะมันเป็นเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง เอ็น ห้าสิบสอง จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับก็ ตัวของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะคุณผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันแรงนะฮะแล้วก็แถมประหยัดน้ำมันเลยเขาก็เคลมมานะว่ารถคันนี้เนี่ยจากผู้ใช้งานจริงเนาะเขาก็เคลมมาว่าประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะด้วยความว่าทำไมถึงมันได้ได้ได้ประมาณนี้นะครับหลายคนก็จะมองว่าทำไมไม่ได้สิบเก้า ยี่สิบล่ะก็ด้วยความว่ารถคันนี้นะครับคุณผู้ชมมันขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะฮะหรือว่า X-Drive นะครับมันก็จะมีอัตราการกินน้ำมันที่มันจะกินกว่ารถที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนิดหน่อยนะครับแต่ว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยข้อดีก็คือในเรื่องของอัตราเร่งพละกำลังนะครับรวมถึงเวลาเราขับไปเจอสภาวะถนนที่มันไม่ค่อยโอเคเนาะถนนลูกรังขรุขระแล้วรถไปติดหล่มเนี่ยไอตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันจะสามารถพาคุณผู้ชมเนี่ยออกไปจากจุดคับขันตรงนั้นได้ทันทีเลยนะฮะถ้าเทียบกับสองล้อนะสองล้อนี่มันก็จะแบบล้อฟรีแล้วมันก็จบไปนะฮะแต่สี่ล้อเนี่ยมันก็ตะกุยออกไปได้เลยอันนี้คือข้อดีของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ก็จะแลกมาด้วยการบริโภคน้ำมันนิดหนึ่งนะครับเพราะดีเซลเนี่ยมันจะมีการกินน้ำมันเนี่ยที่ถ้าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่สำหรับตัวเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่า BMW x สี่ สอง ศูนย์ ดี M Sport คันนี้มันจะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนนะฮะเวลาปิดฝากระโปรงเนี่ยไม่ไม่กดนะคุณผู้ชมนะต้องแบบกระแทกลงไปแรงๆนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวฝากระโปรงเนี่ยมันถือว่าปิดไม่สนิทหน้าจอมันก็จะฟ้องเตือนขึ้นมานะครับ แหมอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยน้องไม่ไม่ได้ทำน้องรุนแรงนะครับอันนี้มันจะเป็นการปิดแบบปกติของรถหลายๆรุ่นที่เขาจะทำกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นด้านในของ BMW x สี่ สอง ศูนย์ ดี M Sport คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนโดยรวมนะ ดูโดยรวมเขานะ ก็จะเห็นชัดเจนเนี่ยว่าคันนี้เนี่ยมันจะเป็นการตกแต่งแบบสีดำนะครับทำให้อ่าโอเค ก็สีดำเนี่ยมันดียังไง มันก็ทำให้รถมันดูสปอร์ตนะครับ มันดูแล้วเออนั่งแล้วมันดูแบบ มันถ้ากลับกลางคืนมันก็ดูเย็นตาเนาะก็แล้วก็อีกอย่างมันดูมีความสปอร์ตลงตัวสุดๆนะครับ แถมตัว ในเรื่องของ trim เขานะครับ trim เขาตรงนี้นะ ก็ด้วยความเป็น M Sport เนาะเขาจะเป็นการตกแต่งแบบสีที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าสีอลูมิเนียมสีเงินนะ เวลาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลายลายตัดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยเออเขาเป็น M Sport นะเขาเท่นะเขาลงตัวนะเขาก็จะตั้งใจทำออกมานะครับด้วยความปราณีตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเบาะนะคุณผู้ชมเบาะรุ่นนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆ bucket seat นะครับก็อ่ามันจะมีตัวโอบตรงนี้มายื่นรับรับในช่วงของตัวเอวเรานิดนึงนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยเวลาเราขับเวลาเราสาดซ้ายสาดขวาเนี่ยมันจะรองรับในขณะที่เราเข้าโค้งได้รุนแรงนะคุณผู้ชมตัวเนี้ย bucket seat ข้อดีของเขาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เราจะเห็นว่าเออรถคันนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำออกมาให้มันออกแนวแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ด้านข้างรถตัวรถนะคุณผู้ชมตรงนี้ข้างประตูตรงนี้นะครับข้างประตูตรงนี้เนี่ยก็ สังเกตว่าเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งลำโพง Harman Kardon นะครับก็รถยนต์หลายๆรุ่นเนาะหลายยี่ห้อเนี่ยก็จะใช้ลำโพงคุณภาพเครื่องเสียงที่เป็นอย่างดีแต่ละยี่ห้อก็ก็มีแตกต่างกันไปนะครับแต่ของ BMW เนี่ยเขาจะใช้เป็น Harman Kardon เนาะก็เวลาเครื่องเสียงคุณภาพของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะเวลาเราเปิดเพลงที่เราต้องการนะไปปรับเสียงเบสเสียง Equalizer มันเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมีมิติเสียงที่มันดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับกิมมิคของตัว BMW นะก็จะมีในเรื่องของตัวสัญลักษณ์ X นะครับที่มันอยู่ติดอยู่ตรงสองประตูข้างคู่หน้านะครับเวลาเปิดมามันก็จะเห็นคำว่า X นะก็คือ generation ที่เป็นลักษณะ X เนี่ยเขาก็จะมีการติดตั้งแทบจะทุกรุ่นเลยทำให้รถคันนี้เนี่ยเออเราบอกเลยแหละว่ารถคันนี้เนี่ยมันคือ BMW ที่เป็น X Series นะอะไรแบบนี้นะครับแต่ เอ็กซ์ สี่ ก็จะมีความเป็น เอ็กซ์ สี่ ก็คือตรงนี้ครับตรงที่วางแก้วน้ำเนี่ยเขาก็จะติดตั้งสัญลักษณ์ที่พิมพ์เขียนคำว่า เอ็กซ์ สี่ ให้เรารู้ว่าเออเนี่ยมันคือกิมมิคของฉันมันคือ เอ็กซ์ สี่ นะครับเขาก็จะติดตั้งขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงพวงมาลัยหน้าจอนะครับว่ามันมีอะไรที่มันแบบพิเศษบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยตรงนี้ก็จะติดตั้งพวงมาลัยแบบ M Sport นะครับก็สังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ M อยู่ตรงพวงมาลัยแบบนี้พร้อม Paddle Shift นะครับก็พวงมาลัยตัวนี้ก็จะหุ้มหนัง Nappa เนาะอ้วนๆเวลาจับกระชับมือเนาะเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะผมชอบนะพวงมาลัยที่มันอ้วนๆเวลาจับแล้วมันกระชับมือแบบเนี้ยเวลาเราเข้าโค้งเวลาเราเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันดูกระชับลงตัวเวลาเราจะเลี้ยวจะโค้งเนี่ยมันง่ายนะครับหน้าจอนะครับหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับหรือว่า BMW เนี่ยเขาจะเรียกว่าหน้าจอ ไอ ไอ หก นะครับก็จะมีลักษณะเป็นจำลองเป็นตัวเลขความเร็วขึ้นมาตรงตรงตรงเรือนไมล์ตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับมาบอกสถานะต่างๆเกี่ยวกับตัวรถต่างนะฮะเรื่องของตัวโหมดการขับขี่โหมดเกียร์อะไรต่างๆก็อยู่โชว์ตรงหน้าจอนะครับส่วนตรง จอ center ตรงกลางนะครับจอ center ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นจอเซนจอที่เป็น touch screen แล้วนะครับก็สามารถเอามือเข้าไปลูบ touch screen เพื่อในการเข้าไปเล่นฟังก์ชันต่างๆฟัง เรดิโอฟังวิทยุอ่าวิทยุกับเรดิโออันเดียวกันเนาะแล้วก็เป็นฟัง media นะครับคุณผู้ชม media ก็สามารถที่จะไปดูในเรื่องของตัวอ่ารุ่นนี้จะใส่ ซี ดี ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของบลูทูธนะครับรวมถึงอ่าการเสียบเล่นเพลงผ่านช่องทาง ยู เอส บี นะครับมันก็ยังมีให้อยู่นะครับสำหรับรถในรุ่น generation ประมาณนี้นะครับรวมถึงปรับการตั้งค่าตัวรถนะครับเราจะต้องการปรับสี Ambient Light ตัวรถต่างๆตรงนี้รวมถึงการปรับตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยในฟังก์ชันหน้าจอตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับในการ setting นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะมันจะมีระบบความปลอดภัยมาให้แล้วนะครับก็คือปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสังเกตว่าที่ปลายกระจกเนี่ยมันจะมีระบบ Blind Spot นะครับแล้วก็มีระบบต่างๆขึ้นมาเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะสีเขียวตรงนี้เวลากดเข้ามาแล้วก็มากดที่ config individual นะครับมันก็จะมีฟังก์ชันที่เตือนก่อนจะชนกับรถคันด้านหน้าให้นะครับหรือว่า BMW เนี่ยเขาเรียกว่า collision warning นะครับมันก็จะมีการ detect ขึ้นมาว่าเอ้ยเราใกล้มากเกินไปนะนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีระบบที่มันเบรกให้เราอัตโนมัติได้ด้วยนะครับรวมถึงอ่า lane departure นะครับ warning นะครับก็คือไอ้ฟังก์ชันที่เรียกว่าคล้ายๆเหมือนกับเราขับรถอยู่ในเลนนะครับแล้วเราเกิดเราเกิดแบบเป๋เลนออกไปนะไปเหยียบเส้นจราจรนะครับพวงมาลัยก็จะมีการฝืนไม่ให้มันมีการแบบดึงอ่า ออกจากเลนไปมันก็จะเหมือนพยายามฝืนไม่ให้ออกนั่นเองแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวระบบพวกนี้ก็จะยกเลิกออกนะครับแล้วก็ไอตัว blind spot ก็จะมีฟังก์ชันพวกนี้เพิ่มมาให้สำหรับยุคปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับเออมันดีเนาะมันก็ให้มาแบบความปลอดภัยของเราเนาะเวลาเราเล่นมือถือนะบางทีเราไม่ได้ดูข้างหน้าเขาเบรกก็ฟังก์ชันพวกนี้มันก็จะ detect ช่วยเรา แต่คุณผู้ชมก็อย่าไปเชื่อระบบพวกนี้มากนะระบบพวกนี้ก็อาจจะมีข้อยกเว้นบางบางรายการเนาะบางทีบางอย่างมันก็จับได้ไม่จับไม่ได้บ้างบางทีมอเตอร์ไซค์มันโฉบไปโฉบมาบางทีเรดาร์พวกนี้มันก็จับไม่ทันนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทัศนวิสัยในการขับขี่ผู้คนก็ต้องพยายามขับรถให้อ่ามองถนนแบบเวลาเราขับทางไกลอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามดูถนนนิดนึงนะครับพยายามอย่าไปเล่นมือถืออะไรมากนะครับอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยก็เตือนหลายๆทุกคนอ่าเตือนทุกคนด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงคอนโซลต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแผงเมนูแอร์นะครับแผงเมนูแอร์ตรงนี้ก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยแยกสองข้างได้เลยนะครับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาทิศทางลมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องทะเลาะกันละฝั่งคนขับไม่ชอบสองเท้าฝั่งคนนั่งชอบสองเท้าคราวนี้ก็แยกกันไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบเกียร์นะครับตรงนี้ก็จะใช้งานตรงนี้เลยส่วนตรงนี้ก็โหมดการขับขี่นะครับมี Comfort มี Eco Pro มีโหมดสปอร์ตนะครับก็สามารถมากดปุ่มปรับตรงนี้ได้เลยนะครับและก็รุ่นนี้นะครับด้วยความว่ามันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือที่เป็นรูปรถหน้าทิ่มลงมาแบบนี้กดปุ๊บเขาเรียกว่า downhill นะครับ downhill speed reduce นะครับเวลาเราขับรถ ลงทางชันมากๆเนี่ยกดฟังก์ชันนี้นะครับรถมันก็เราไม่ต้องแตะเบรกแตะอะไรเลยเนี่ยรถมันก็จะชะลอให้มันลงแบบช้าๆได้นะครับจะใช้ engine ในการช่วยเบรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็ดีเนาะเวลาเราไปขึ้นเขาลงเขาที่มันชันมากๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเราได้ไม่ต้องเปลืองเบรกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็น controller สำหรับในการปรับตัวหน้าจอนั่นเองนะครับอ่ะก็ตัวด้านในของตัวรถมันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคู่หน้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูคู่หลังกันดีกว่าคุณผู้ชม อ่านี่จะเป็นด้านหลังของ BMW X สี่ สองศูนย์ ดี X Drive คันนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันตามจริงเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าหลายๆคนเนี่ยนะเคยนั่งรถยนต์ที่เป็น เอส ยู วี ปกติเนี่ยก็จะมองว่าเออข้างหลังเนี่ยมันก็นั่งสบายนั่งกว้างเนาะช่วงช่วงอะไรมันก็ดูกว้างไปหมดแต่ด้วยความว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็น เอส ยู วี Coupe นะ เอส ยู วี Coupe เนี่ยมันก็จะต้องแลกมาด้วยอ่าพื้นที่ที่ตรงศีรษะที่มันจะเสียไปนะคุณผู้ชมเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนาะว่ามันจะข้างหลังเนี่ยมันจะ slope ลงมานะครับให้รู้สึกว่าอ่าด้านบนเนี่ยมันมีความเบาะมันจะดูตั้งนิดนึงแล้วก็ด้านบนตรงเนี้ยมันก็จะมีอ่าใกล้ชนกับตัวตัวผนังด้านบนแล้วนะครับแต่ส่วน legroom อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังปกตินะมันก็ยังเหมือนรถ เอส ยู วี ปกติทั่วไปแต่แค่ว่าพื้นที่ตรงด้านบนเนี่ยมันก็จะเสียไปก็หลายคนก็จะมองว่าเออเราได้รถยนต์ที่เป็น เอส ยู วี Coupe เนี่ยก็ได้ความสปอร์ตได้ความเท่นะแต่ถ้ารถยนต์ที่เป็น เอส ยู วี ปกตินะครับหรือว่ารุ่นที่มันอยู่ใน เอ็กซ์ สาม เนี่ยเขาก็จะ อ่าได้มาในเรื่องของตัวเออโอเคข้างหลังมันนั่งสบายแต่มันก็จะมีความรู้สึกว่าดูใหญ่ดูเทอะทะนิดนึงก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสปอร์ตแต่หลายคนที่อยากได้รถที่สูงสปอร์ตก็ต้องอาจจะต้องแลกด้วยตรงนี้มานิดนึงนะครับแต่ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่แบบนั้นนะครับแค่ว่าอ่าโอเคหลายหลายคนก็กลัวว่าเออมันจะนั่งไม่ได้เลยบางคนที่เขาสูงจริงๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบอาจจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับช่องแอร์นะคุณผู้ชมช่องแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ที่มันแยกอุณหภูมิด้านหลังได้ด้วยนะครับสามารถกดปรับอุณหภูมิหรือว่าในเรื่องของตัวทิศทางกระจายลมเนี่ยสามารถที่จะมาปรับด้านหลังได้ด้วยอันนี้ก็คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ สี่ เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนี้มาให้เนาะหลายๆยี่ห้อมันยังไม่มีนะสำหรับฟังก์ชันตรงนี้นะครับสำหรับ generation เขาเรียกว่ารุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเนี่ยมันหาหาดูได้ยากนะสำหรับไอตัวแอร์แบบนี้นะครับอ่ะด้านบนนะครับด้านบนรุ่นนี้นะครับให้หลังคา panoramic glass roof นะครับหรือว่าหลังคาแก้วนะครับซึ่งมันจะสามารถเปิดได้สุดถึงตรงช่องตรงนี้ได้เลยหลายๆรุ่นหรือว่าแบรนด์คู่แข่งเนี่ยเขาจะให้อาจจะเป็นแค่ซันรูฟตอนเดียวนะครับแต่รถ BMW X สี่ คันนี้เขาให้เป็นหลังคาแก้วนะครับก็คือเวลาเปิดผ้าม่านออกมามันจะเห็นสุนทรียภาพด้านในเนาะหรือว่ามองออกไปบนฟ้าเนี่ยมันก็จะดูโอ้โหดูโปร่งดูโล่งดูสบายเนาะมันจะเป็นในเรื่องของจิตวิทยานะเวลาเรามองเข้าไปแล้วก็เออรถมันดู เออเวลามันดูใสๆดูโปร่งๆเงี้ยมันดูแบบเออมันดูมันดูไม่มันดูไม่แคบแบบมันดูนั่งสบายดูเพลินๆเนาะนั่งชิลๆอยากจะหลับก็มองฟ้าแล้วก็นอนไปได้นะฮะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชมนะด้านด้านในเนี่ยของ BMW X สี่ เนี่ยของของของเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับผมอ่ะเมื่อกี้นะครับสอนวิธีการเตะเปิดปิดไปแล้วลืมอธิบายในเรื่องของตัวสัมภาระด้านท้ายรถของ BMW X สี่ สอง ศูนย์ ดี X Drive คันนี้นะครับบอกเลยว่าเปิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมจะอึ้งเนาะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมันจะสามารถวางพื้นที่สัมภาระได้ค่อนข้างลึกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะกังวลว่า X สี่ เนี่ยมันเป็น เอส ยู วี Coupe เนาะมันก็จะเสียในเรื่องของตัวด้าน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 เขาเรียกว่าด้านความสูงลงไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลาดลงมาแบบนี้นะแต่มันก็แลกมาด้วยความลึกของตัวตัวตัวสัมภาระด้านละด้านท้ายลงไปเนาะคุณผู้ชมเวลาโหลดของเข้าไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างวางได้ค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวฉากนะครับสามารถที่จะเอามาปิดบังของได้ด้วยนะครับอ่าด้านด้านท้ายของตัวสัมภาระด้านท้ายก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ BMW X สี่ สอง ศูนย์ ดี X ได้ของโชว์รูมเรานะครับเป็นสีขาวเบาะดำนะคุณผู้ชมนะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า วิ่งไปแสนนิดๆเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ใช้งานอะไรที่เยอะเลยนะครับราคาตั้งไม่แพงนะครับอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับก็ warranty ยังเหลือๆอยู่เนาะคุณผู้ชมหลายคนก็จะกังวลว่ารถซื้อรถคันนี้ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะจะกังวลในเรื่องของการเข้าบำรุงรักษาอะไรต่างๆนะครับบอกเลยว่าสามารถที่จะเข้าไปศูนย์ BMW Thailand ทั่วประเทศได้เลยนะครับก็ใครอยากจะสนใจนะครับมาทดลองขับมาลองนั่งนะฮะสามารถเข้ามาติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลยยังไงวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ สิทธิพิเศษของพวกเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดซื้อรถกับเรา ท่านจะสามารถได้รับสิทธิพิเศษในการทำประกันคุ้มครองอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ นานสูงสุดกว่า สอง ปี หากท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พวกเรา ที ที Premium Car ครับ